เป็นที่ทราบกันดีตั้งแต่ปี 2566 ที่ผ่านมานะคะว่า อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ หรือเมืองโบราณศรีเทพ เมืองโบราณอายุราว 1,400 ปี ได้รับการพิจารณาและประกาศขึ้นทะเบียนศรีเทพ เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ทำให้ประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกเพิ่มขึ้นเป็น 7 แห่ง และนับเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ 4 ของประเทศไทย จากนี้จะนับเป็นสถานที่หรือพื้นที่สำคัญที่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมาย โดยอนุสัญญาระหว่างประเทศ ซึ่งบริหารงานโดยองค์การยูเนสโก
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ของประเทศไทย จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 45 เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ค่ะ เมืองโบราณศรีเทพเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์จำนวน 10 แห่งของประเทศไทย ในปัจจุบันจัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม เมื่อปีพ.ศ. 2527 ค่ะ สำหรับชื่อเรียกศรีเทพนั้นเป็นการอนุโลมตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย ที่ได้ทรงสันนิษฐานเอาไว้ในคราวเสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ถูกเสนอชื่อเป็นแหล่งมรดกโลกแบบ Serial Nomination โดยนับเอาพื้นที่ที่เป็น 3 องค์ประกอบ อันทรงคุณค่าและมีความเชื่อมโยงกัน ทั้งในด้านธรรมชาติและวัฒนธรรม ได้แก่เมืองโบราณศรีเทพ โบราณสถานเขาคลังนอก และเขาถมอรัต ซึ่งได้เข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกในปีพ.ศ. 2562 กระทั่งได้รับการพิจารณาและประกาศขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2566 ณ กรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ทำให้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เป็นเมืองมรดกโลกลำดับที่ 7 แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ หรือเมืองโบราณศรีเทพ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแหล่งอารยธรรมสมัยทวาราวดีที่ดีที่สุดของเมืองไทย โดยภายในยังคงไว้ซึ่งซากปรักหักพังและสิ่งปลูกสร้างของเมืองโบราณ ที่ยังคงสมบูรณ์ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาและเยี่ยมชม โดยภายในจะแบ่งเป็นสองส่วน คือเมืองในและเมืองนอก และมีกำแพงเมืองล้อมรอบ มีพื้นที่กว่า 2,800 ไร่ นอกจากนี้ยังมีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี ภายในบริเวณเมืองศรีเทพอีกด้วย ประวัติเมืองโบราณศรีเทพ ในอดีตเคยเป็นจุดเชื่อมโยงเครือข่ายของการแลกเปลี่ยนสินค้า เส้นทางการค้าและวัฒนธรรม ระหว่างพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องจนมาถึงวัฒนธรรมเขมรโบราณ พุทธศตวรรษที่ 9 ถึง 18 ที่มาของชื่อเมืองโบราณศรีเทพ ชาวบ้านในท้องถิ่นเรียกขานกันว่า เมืองอภัยสาลี จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2447 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ ทรงตั้งพระทัยจะสืบค้นหาเมืองศรีเทพที่ปรากฏในทำเนียบเก่า บอกรายชื่อหัวเมืองในสมัยอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ และได้พบเมืองโบราณขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออกของภูเขาถมอรัฐ ใกล้กับเมืองวิเชียรบุรี ซึ่งเมืองวิเชียรบุรีนั้นมีชื่อเดิมว่า เมืองท่าโรง และเมืองศรีเทพ จึงทรงมีพระวินิจฉัยว่า ชื่อเมืองโบราณแห่งนี้น่าจะเป็นต้นเค้าของการเรียกชื่อเดิมของเมืองวิเชียรบุรีว่า เมืองศรีเทพ กรมศิลปากรจึงได้ใช้ชื่อเรียกเมืองโบราณที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพสำรวจพบว่าเมืองศรีเทพจนกว่าจะได้ค้นพบหลักฐานเอกสารที่ยืนยันชื่อที่แท้จริงของเมืองโบราณแห่งนี้ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพหรือไพศาลี เป็นโบราณสถานของชาติ ในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 หน้าที่ 3693 ลงวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2478 นับจากนั้นเป็นต้นมา และในปี พ.ศ. 2527 เมืองโบราณศรีเทพได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ ภายใต้การบริหารจัดการในรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์ การศึกษาเกี่ยวกับเมืองโบราณแห่งนี้ ได้มีการดำเนินงานโดยกรมศิลปากรเป็นลำดับ รวมทั้งยังปรากฏในงานค้นคว้าทางวิชาการด้านโบราณคดี ประวัติศาสตร์ ศิลปะ เกี่ยวกับเมืองโบราณแห่งนี้ โดยนักวิชาการชาวไทยและต่างประเทศ เช่น ศาสตราจารย์ หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ดร.ควอริส เวล ศาสตราจารย์ชอง บอสเซริเย่ เป็นต้น จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2527 เป็นต้นมา เมืองโบราณศรีเทพได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ ภายใต้การบริหารจัดการในรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์ โดยการกำกับดูแลของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ สำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรี กรมศิลปากร ลักษณะทางกายภาพของเมืองโบราณศรีเทพ เป็นเมืองที่มีคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบดังนี้ ส่วนแรกเป็นพื้นที่ในส่วนเมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,889 ไร่ หรือประมาณ 4.7 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นเมืองที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบแบบเมืองในวัฒนธรรมทวาราวดี ที่ยังคงสามารถรักษารูปแบบแต่เดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุด โดยไม่ถูกเปลี่ยนแปลงแห่งหนึ่งของประเทศไทย แบ่งพื้นที่ภายในเป็นสองเมือง ที่นับได้ว่าเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะที่พบไม่มากนักในเมืองร่วมสมัยเดียวกันที่พบในปัจจุบัน โดยเมืองในมีพื้นที่ประมาณ 1,300 ไร่ เป็นเมืองที่มีรูปร่างเกือบกลม ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 กิโลเมตร มีช่องประตูเมือง 6 ช่องทาง และมีโบราณสถาน ซึ่งได้รับการขุดแต่งและบูรณะแล้วทั้งหมดประมาณ 48 แห่ง อันมีโบราณสถานเขาคลังใน โบราณสถานปรางสองพี่น้อง และโบราณสถานปรางศรีเทพ เป็นกลุ่มโบราณสถานสำคัญ รวมทั้งมีสระน้ำและมีหนองน้ำขนาดใหญ่ จนถึงเล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปประมาณ 70 สระ ในขณะที่เมืองนอกมีพื้นที่ประมาณ 1,589 ไร่ เป็นเมืองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อออกไปทางด้านทิศตะวันออกของเมืองใน มีช่องประตูเมือง 6 ช่องทาง และมีโบราณสถาน ซึ่งส่วนใหญ่มีขนาดเล็กและยังไม่ได้มีการขุดแต่งและบูรณะทั้งหมดประมาณ 54 แห่ง รวมทั้งมีสระน้ำขนาดใหญ่ จนถึงขนาดเล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปประมาณ 30 แห่ง มีสระขวัญเป็นสระน้ำสำคัญที่มีขนาดใหญ่และตั้งอยู่กลางเมือง ส่วนที่ 2 เป็นโบราณสถานที่อยู่นอกเมือง ซึ่งได้ขุดค้นสำรวจเกือบหมดแล้ว ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองโบราณศรีเทพ โดยมีโบราณสถานเขาคลังนอกที่เป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมทวารวดี เช่นเดียวกับโบราณสถานเขาคลังใน และโบราณสถานปรางฤาษีที่เป็นสถาปัตยกรรมเนื่องในวัฒนธรรมเขมร เช่นเดียวกันกับโบราณสถานปรางสองพี่น้อง และโบราณสถานปรางศรีเทพ เป็นโบราณสถานสำคัญ นอกจากนั้นบริเวณเมืองโบราณศรีเทพ ห่างไปทางทิศตะวันตกประมาณ 20 กิโลเมตร ยังมีโบราณสถานที่ถ้ำเขาธมรัต เป็นภาพสลักบนผนังถ้ำที่เป็นรูปพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ สร้างขึ้นตามความเชื่อของพุทธศาสนาลัทธิมหายาน เนื่องในวัฒนธรรมทวาราวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 14 อันมีความเกี่ยวพันใกล้ชิดกับคติความเชื่อของผู้คนในเมืองโบราณศรีเทพในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วย เมืองโบราณแห่งนี้ยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่มีความสำคัญโดดเด่นในพื้นที่ศูนย์กลางภูมิภาคตอนในของประเทศไทย แสดงถึงภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์และผสมผสานงานศิลปกรรมทางพุทธศาสนาเถรวาท มหายาน และศาสนาฮินดู จนมีเอกลักษณ์รูปแบบเฉพาะสกุลช่างของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเทวรูปรุ่นเก่ากำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ซึ่งเทวรูปรุ่นเก่าที่พบจากเมืองโบราณศรีเทพ ได้แก่ พระนารายณ์หรือพระวิษณุสวมหมวกทรงกระบอก พระกฤษณะโควัฒนะ เป็นประติมากรรมลอยตัวที่มีลักษณะกายวิภาคชัดเจน ประทับยืนด้วยอาการตริพัง หรือเอียงสะโพกเล็กน้อย แสดงอาการเคลื่อนไหว จากลักษณะดังกล่าวได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถชั้นสูงของช่างฝีมือ ที่มีเอกลักษณ์ ความงามและความลงตัว ซึ่งรู้จักกันในนามสกุลช่างศรีเทพ งานประติมากรรม และสถาปัตยกรรมของเมืองโบราณศรีเทพ ทั้งในช่วงวัฒนธรรมทวาราวดี และช่วงวัฒนธรรมเขมรโบราณ พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 ส่งผ่านคติความเชื่อทางศาสนา และรูปแบบศิลปกรรม ไปสู่การสร้างสรรค์งานศิลปกรรมในสมัยต่อมา สถานที่สำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ศาลเจ้าพ่อศรีเทพ ที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อศรีเทพ ซึ่งเป็นที่เคารพเชื่อถือของชาวอำเภอศรีเทพ และบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมาก โดยจะมีการจัดงานประเพณีบวงสรวงขึ้นทุกปี ในระหว่างวันขึ้น 2 ถึง 3 ค่ำเดือน 3 ราวปลายเดือนมกราคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ตัวศาลจะมีลักษณะเป็นอาคารไม้ทรงไทยสองหลัง อาคารด้านหน้าใช้เป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อศรีเทพ ส่วนอาคารด้านหลังใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์สำหรับองค์เจ้าพ่อนั้น เดิมได้ใช้ประติมากรรมรูปเคารพที่ได้มาจากเมืองโบราณสถานศรีเทพ มาประดิษฐานเป็นองค์สมมุติ ต่อมาองค์เจ้าพ่อถูกโจรกรรมไป ประชาชนที่เคารพนับถือ จึงได้แกะสลักองค์เจ้าพ่อขึ้นมาใหม่ ตามจินตนาการและความเชื่อ เพื่อใช้เป็นรูปเคารพประจำศาลเจ้าพ่อศรีเทพ สืบมาจนถึงปัจจุบัน ปรางศรีเทพ สถาปัตยกรรมแบบศิลปะแบบวัฒนธรรมเขมรโบราณ ลักษณะของปรางสร้างด้วยอิฐและศิลาแลง ฐานล่างก่อด้วยศิลาแลง เป็นฐานบัวลูกฟัก แบบเดียวกับสถาปัตยกรรมเขมรทั่วๆไป เรือนธาตุก่อด้วยอิฐ ในการขุดค้นบริเวณนี้ พบชิ้นส่วนทับหลังรูปลายสลักราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ต่อมาประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 มีการพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ไม่สำเร็จ โดยได้พบชิ้นส่วนทิ้งกระจัดกระจาย สระแก้ว สระขวัญ สระแก้วจะอยู่นอกเมืองไปทางทิศเหนือ ส่วนสระขวัญจะอยู่ในบริเวณเมืองส่วนนอก สระน้ำทั้งสองสระนี้มีน้ำขังตลอดปี และเชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีการนำน้ำจากทั้งสองสระนี้ ไปใช้ในพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่ 10 ด้วย โบราณสถานเขาคลังใน เชื่อกันว่าเป็นที่เก็บอาวุธและทรัพย์สมบัติต่างๆ จึงเรียกว่าเขาคลัง แต่แท้จริงแล้ว เขาคลังในคือสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา อาจเป็นวิหารหรือสถูปขนาดใหญ่ มิใช่คลังเก็บสมบัติตามความเชื่อก็ได้ เป็นการก่อสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ที่ฐานมีรูปปูนปั้น บุคคลและสัตว์ประดับ เป็นศิลปะแบบทวาราวดี มีลักษณะศิลปะแบบเดียวกับที่พบที่เมืองคูบัว โบราณสถานเขาโคกไม้เดน จังหวัดนครสวรรค์ และวัดนครโกษา จังหวัดลพบุรี จะเห็นว่าเขาคลังในตั้งอยู่เกือบกลางเมือง ลักษณะทางผังเมืองจะคล้ายกับเมืองทวาราวดีอื่นๆ ปรางสองพี่น้อง ลักษณะเป็นปรางสององค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เช่นเดียวกับปรางสีเทพ มีประตูทางเข้าทางเดียว และจากการขุดแต่งทางโบราณคดี พบทับหลังที่มีจำหลัก เป็นรูปพระอิศวร อุ้มนางปารวตี ประทับนั่งอยู่เหนือโคอุสุภราช ซึ่งลักษณะของทับหลัง และเสาประดับกรอบประตู เป็นสิ่งที่กำหนดอายุของปราง ซึ่งอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 เป็นศิลปะขอมแบบปาปวนต่อนครวัด และได้มีการสร้างปรางองค์เล็กเพิ่ม โดยพบร่องรอยการสร้างทับกำแพงแก้ว ที่ล้อมรอบปรางองค์ใหญ่ ซึ่งอยู่ใต้ปรางองค์เล็ก และยังมีการก่อปิดทางขึ้น โดยเสริมด้านหน้าให้ยื่นออกมา และก่อสร้างอาคารขนาดเล็กทางทิศเหนือเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ระหว่างองค์ปรางทั้งสองแห่งนี้ ปรางสองพี่น้องและปรางสีเทพ จะมีกำแพงล้อมรอบ และมีอาคารประรำพิธีขนาดเล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป แสดงให้เห็นถึงลักษณะการวางผังเมืองแบบเดียวกับที่พบในภาคอีสานของประเทศไทย เขาคลังนอก ตั้งอยู่นอกเมืองศรีเทพ ห่างออกไปราว 2 กิโลเมตร เป็นมหาสถูปในวัฒนธรรมทวาราวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขุดสำรวจเสร็จสิ้นในปี พ.ศ. 2551 และบูรณะเสร็จในปี พ.ศ. 2555 มีลักษณะหลงเหลือเป็นสิ่งก่อสร้างสี่เหลี่ยม กว้างด้านละประมาณ 64 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ 20 เมตร ใช้ศิลาแลงก่อสูงขึ้นไปจนมีขนาดใหญ่โต แบ่งเป็น2ชั้นหลักๆ โดยแต่ละชั้นสูงประมาณ 5 เมตร แต่ละทิศมีเจดีย์รายล้อมเล็กๆ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล และอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมของอินเดียตอนใต้และชวากลาง เขาธมรัตและถ้ำธมรัต ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกนอกของเมืองโบราณศรีเทพ ห่างออกไปประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ ที่มีรูปลักษณะเฉพาะ เป็นที่ตั้งของถ้ำธมรัต ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานที่ดัดแปลงมาจากถ้ำหินปูนธรรมชาติ โดยพบประติมากรรมสลักนูนต่ำ ได้แก่ พระพุทธรูปประทับยืนบนฐานดอกบัว ปางแสดงธรรม พระโพธิสัตว์ และพระพุทธรูปปางสมาธิรวมทั้งหมด 11 องค์ ลักษณะของภาพแกะสลักนั้นคล้ายกับศิลปะเขมรแบบกำพงพระ คาดว่าสร้างตามคติความเชื่อในพุทธศาสนา นิกายมหายาน เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 14 อาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดี เป็นอาคารจัดแสดงโครงกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกช้าง ที่ได้จากการขุดค้นทางโบราณคดี เมื่อปีพ.ศ. 2531 โดยโครงกระดูกมนุษย์และสิ่งของเครื่องใช้ที่พบร่วมกันนี้ เป็นหลักฐานสำคัญ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของชุมชนในระยะแรกเริ่ม สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ภายในเมืองโบราณศรีเทพที่มีอายุไม่เกิน 2,000 ปี ก่อนที่จะมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นสังคมเมือง โดยการรับวัฒนธรรมทวาราวดีและเขมรตามลำดับ ส่วนโครงกระดูกช้างนั้น นับเป็นหลักฐานสำคัญประการหนึ่ง ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการใช้สอยโบราณสถาน เนื่องในวัฒนธรรมทวาราวดี สืบเนื่องมาถึงวัฒนธรรมเขมรในทางใดทางหนึ่ง เนื่องจากมีการพบอยู่ในระดับเดียวกันกับฐานโบราณสถานชั้นล่างสุด ปรางฤาษี ตั้งอยู่นอกเมืองศรีเทพ ห่างออกไปราว 3 กิโลเมตร เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเขมรโบราณ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐไม่สอปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดไม่สูงนัก และมีอาคารขนาดเล็กในบริเวณเดียวกัน ล้อมรอบด้วยแนวกำแพงก่อด้วยศิลาแลง พบโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาฮินดู อันได้แก่ ศิวลึง ฐานประติมากรรม และชิ้นส่วนโคนนทิ สันนิษฐานว่า ปรางฤาษีน่าจะมีอายุเก่ากว่า หรือร่วมสมัยกับโบราณสถานปรางศรีเทพและปรางสองพี่น้อง ที่ตั้งอยู่ภายในเมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 นอกจากโบราณสถานหลักแล้ว ยังมีโบราณสถานย่อยๆ กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป เช่น ทิศใต้ของเขาคลังใน พบโบสถ์ก่อด้วยศิลาแลง พบใบเสมาหิน บริเวณใกล้หลุมขุดค้น และพบโบราณสถานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสมัยทวาราวดี ซึ่งได้มีการก่อสร้างทับในระยะที่รับเอาศาสนาพราหมณ์เข้ามา จึงเห็นได้ว่าบริเวณเมืองชั้นในเดิม น่าจะเป็นเมืองแบบทวาราวดี และมีการสร้างสถาปัตยกรรมเขมรในระยะหลังเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ ทางทิศใต้ยังพบอาคารมณฑปแบบทวาราวดีขนาดใหญ่ และมีการพยายามเปลี่ยนแปลงให้เป็นเทวาลัย เช่นเดียวกับปรางศรีเทพ ประมาณต้นศตวรรษที่ 18 แต่ไม่สำเร็จ และทางทิศตะวันตกของเขาคลังนอก พบกลุ่มโบราณสถานที่มีลักษณะเป็นกำแพงอิฐล้อม ซึ่งกำลังดำเนินการขุดค้น ณ ต้นปี 2565 เป็นต้น อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แหล่งมรดกโลกแห่งใหม่ของไทย ด้วยคุณค่าความโดดเด่นของเมืองโบราณศรีเทพ ที่มีการพัฒนาขึ้นจากชุมชนโบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ที่ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำลพบุรีป่าสัก เมื่อประมาณ 1,500 ถึง 1,700 ปีมาแล้ว พุทธศตวรรษที่ 9 ถึง 10 เมื่อได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมภายนอก โดยเฉพาะวัฒนธรรมอินเดีย และวัฒนธรรมเขมรโบราณ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมเข้าสู่สังคมเมือง ในวัฒนธรรมทวาราวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 และวัฒนธรรมเขมรโบราณ พุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 ลำดับพัฒนาการในแต่ละช่วงสมัยของเมืองโบราณศรีเทพ แสดงออกถึงความสำคัญของการแลกเปลี่ยนคุณค่าของมนุษย์ในเขตพื้นที่ศูนย์กลางของภูมิภาคตอนในของประเทศไทย ซึ่งเป็นชุมชนหรือเมืองโบราณภายในที่มีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม มีการเลือกสรรพื้นที่ตั้งของชุมชน หรือเมืองที่สามารถควบคุมหรือเชื่อมโยงเครือข่ายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม หรือเส้นทางการค้าสมัยโบราณ ระหว่างพื้นที่ราบลุ่ม ภาคกลาง และที่ราบสูงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้อาจรวมพื้นที่ทางด้านตะวันออกและด้านตะวันตกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย จึงกล่าวได้ว่าชัยภูมิที่ตั้งของเมืองเป็นจุดสำคัญในเครือข่ายการแลกเปลี่ยนทรัพยากรและการค้าของชุมชนบริเวณใกล้เคียง และภายนอกภูมิภาคมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ส่งผลให้เกิดพัฒนาการทางสังคมและวัฒนธรรมในชุมชน และดำรงสถานะเป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านการค้าและศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งในช่วงสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นของประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรมศิลปากรตระหนักถึงคุณค่าที่สำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินการนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม เมืองโบราณศรีเทพ เข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกในปี 2562 และสำหรับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เกิดขึ้นในการประชุมคณะกรรมการสมัยสามัญครั้งที่ 45 ในวันที่ 10 ถึง 25 กันยายน 2566 ที่กรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย โดยในวันที่ 19 กันยายน 2566 ได้พิจารณาและประกาศขึ้นทะเบียนเมืองศรีเทพเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ทำให้ประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกเพิ่มขึ้นเป็น 7 แห่ง และศรีเทพเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ 4 ของประเทศไทย ปัจจุบันประเทศไทยมีมรดกโลกด้านวัฒนธรรม 4 แห่ง และธรรมชาติ 3 แห่ง รับรองโดยองค์การยูเนสโกทั้งสิ้น 7 แห่ง โดยแบ่งเป็น มรดกโลกทางวัฒนธรรม 4 แห่ง 1. เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร 2. ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร 3. แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อุดรธานี 4. เมืองโบราณศรีเทพ เพชรบูรณ์ มรดกโลกทางธรรมชาติ 3 แห่ง 1. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง 2. ป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ 3. ผืนป่าแก่งกระจาน